ในการทดสอบการหมุนของล้อ2ล้อ ล้อขนาดเล็กมีรัศมี4เศษ2ส่วน7เซนติเมตร ล้อขนาดใหญ่มีรัศมียาวกว่าล้อขนาดเล็ก1เศษ1ส่วน14เซนติเมตร ล้อขนาดใหญ่หมุนได้ระยะทางเป็นกี่เท่าของล้อขนาดเล็ก ข้อนี้มีวิธีคิดดังนี้นะครับ จากสูตรหาความยาวของ เส้นรอบวงของวงกลมเนี่ยมีสูตรอยู่ว่า ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r r คือรัศมีของวงกลม ล้อเล็กโจทย์ให้มาว่ารัศมีเท่ากับ4เศษ2ส่วน7ดังนั้นความยาวเส้นรอบวงของล้อเล็กเนี่ยก็จะเท่ากับ2พายคูณกับ4เศษ2ส่วน7ส่วนล้อใหญ่เนี่ยโจทย์บอกว่ารัศมีจะยาวกว่าล้อเล็ก1เศษ1ส่วน14เซนเราก็นำ1เศษ1ส่วน14เซนติเมตรเนี่ยเอาไปบวกกับ4เศษ2ส่วน7ก็คือจะเป็นรัศมีของล้อใหญ่ หลังจากนั้นให้เรานำ ความยาวเส้นรอบวงล้อใหญ่ ตั้งหารด้วยความยาวของเส้นรอบวงล้อเล็ก ก็จะเป็น อัตราส่วนระหว่าง ระยะทางที่ล้อใหญ่เคลื่อนที่ได้กับ ระยะทางที่ล้อเล็ก เคลื่อนที่ได้ ผลลัพธ์ได้เท่ากับเศษ30ส่วน7คูณกับ14ส่วน75เราตัดทอนกัน ผลลัพธ์ได้ เศษ4ส่วน5เพราะฉะนั้นล้อใหญ่จะหมุนได้ระยะทางเป็นเศษ4ส่วน5เท่าของล้อขนาดเล็ก